Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
Welcome to รถบรรทุกเฮฮา
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อาจจะไม่ได้ยินนะเสียงเครื่องจักรดังมากเลยฮะ ตอนนี้อยู่ ICD นะครับ ทุกคน ก็ยังลงไม่ได้นะฮะเป็นหน้างานแปลงตรง ICD นะครับ ตอนนี้ก็รถจอดมาจอดรออยู่นะครับ อันนี้รถเสี่ยหน่องนะฮะแต่เสี่ยหน่องไปดัน ดันอยู่นู้นนะครับ ดันอยู่นู้นเลย เดี๋ยวไม่ดูการทำงานแล้วกันนะครับ เพราะว่า รอไม่ได้แล้วนะครับ รอเดี๋ยว รถมาจอดขวางเขาเยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องจอดตรงซอย ICD นะครับ เดี๋ยวดูแทรกเตอร์ นี่ครับกำลังดันเลยฮะสองคันช่วยกัน ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ฝนตกเมื่อคืน ตกแบบว่าตกไม่แรงหรอกแต่ว่าตกนานไง ตอนนี้ดันเปิดหน้าต้องถอยเข้ามานะครับ ถอยเข้ามา โน่นฮะเสี่ยหน่องครับ แกก็ขับเป็นทุกเรื่องด้วยไม่ใช่ทุกอย่างจริงนะ ก็มีสองคันนะครับคันนู้นอีกคันนึงนุ่น อันนู้นลุงแกก็เฉยๆหน่อยนะครับใจเย็นเจี๊ยบอ่ะ เครื่องบิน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  นู่น ก็อยู่ติดสนามบินพอดีนะครับเครื่องบินบินขึ้นบินลงอยู่เนี่ย นี่แกเปิดหน้ามาเต็มเลยนะฮะเปิดหน้าเต็มเลย ทุกคนครับร้อน <laughs> ยูทูบเบอร์กลัวร้อนนะฮะ ลุงแกยกอ่ะลุงรถคันสีเนี้ย เนี่ย คันฝั่งซ้ายมือนะครับแกดันไปแล้วแกยกขึ้นไงมันก็เลยดูเละนะครับก็เลยให้พี่หน่องขับเองนะฮะพี่หน่องขับแกก็เปิดเต็มหน้าไปเลยนะครับ อันนู้นคือเจ้าของที่นะฮะ ส่วนรถผมจอดนู่นนะครับอยู่ไกลๆนู่นน่ะยังไม่ได้เอาเข้ามา เดี๋ยวเราต้องรอดูคันแรกนะครับว่าเขาจะ ถอยเข้าได้ง่ายเปล่า สภาพอากาศก็ยังไม่เปิดเลยครับทุกคนเนี่ยแหละนะฮะหน้าฝน กองนี่เหรอ ได้เลยเนี่ยเอาลอง
น่าจะพอดีอ่ะ หาย้ายเท ซ้ายก่อนนะ
ได้ ลองในง่ายกว่าเปล่า เอาเปล่า เอาเดี๋ยวถอยเข้าข้างในครับทุกคนครับเดี๋ยวให้เสียหน่องเขาลองก่อนลองประเดิมก่อนเนี่ย ขับแทรกเตอร์เองด้วยนะขับแทรกเตอร์จอดแล้วฮะ เดี๋ยวเรา มาดูเขา <laughs> แต่แรกว่าจะเทตรงนี้เดี๋ยวว่าเราเอาข้างในก่อนดีกว่านะครับเอาข้างในก่อน หน้าฝนเละเทะเลยครับทุกคนเนาะ อันนี้มันยังโอ้โหมันยังเละติดตีนอยู่เลยครับทุกคน เนี่ย ยังเละอยู่เลย เอาถอยแล้วฮะ คันแรก เปิบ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  ขึ้นไหม ขึ้นนะครับขึ้นนะฮะ น้อง สบายนะฮะสบายครับ เก่ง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 จัด <laughs> ติดตีนเต็มเลยครับทุกคน ยังไม่ปิดกันเลยอะ เฮ้ยถึงด้วยนะทำไม่เล่นมานะฮะถึงไหมเนี่ย อย่างข้างในอ่ะ ก็แสดงว่ามันไม่ซึมมากเท่าไหร่นะครับมันไม่ซึมมากเท่าไหร่นะ อันนี้ยังถือว่าถอยเข้าไปข้างในได้ เอ้ย ยกแล้วครับ เดินไปไม่ยังไม่ทันเลย ดันเอง ดันเองลงเองครับ หมด มารอตั้งแต่เช้าแล้วไงไม่ไหวแล้วไงรับไม่ได้ครับ <laughs> ว่าจะดูเสียหนองจมซะหน่อยไม่ได้ดูแล้ววันนี้ โอ้
ปากเองจมเองก็เกินไปแล้วหัวหน้า
<laughs> ปาดเองจมเองกระบะเขาแน่นอนจริงๆนะ อ๋อเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนี่
นอนดีเจวิทย์จมเอง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเอารถ
จมเองก็เกินไปแล้วหัวหน้า
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวไปเอารถตัวเองมารถผมจอดอยู่นู้นนะฮะอยู่ไกลอ่ะ อันนี้เดินมาดูเขาทำงานก่อน แต่เราไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะฮะทุกคนเพราะว่า เรามาช้ากว่าไงแต่เรามาทันเขาหน้างานนะฮะ เอามานะครับ เสียนองออกไปแล้วนะครับเหลือแต่ผมนะฮะตอนนี้ ถ้าจมก็ต้องช่วยตัวเองแล้วฮะ <laughs> ต้องถอยหลังเข้าอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเดินหน้าไม่ได้เลยฮะเดินหน้าลื่นนะครับทุกคน ก็ดีว่ามันเป็นหินผุนะฮะถ้าว่ามันเป็นดินแดงนะเรียบร้อยยังไงก็เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า มันไกลเหลือเกินนะครับนู่น เดี๋ยวเราตีวงก่อน หน้างานนี้คืออยู่ ICD นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ วิทย์รถบรรทุกเฮฮาด้วยละกันนะครับทุกคน จะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดแล้วกันนะฮะแต่บางทีมันก็ไม่ว่างนะครับเนาะ ถอยเข้าก่อนเดี๋ยวตั้งใจก่อนนะตั้งใจก่อน ถอยตรงมาเนาะเขาว่า พับแล้ว เดี๋ยวพับก่อนมันพับแล้วครับทุกคน มัวแต่เล็งมากจาก พับเลย พับแล้ว พับอีกแล้ว โอ้ฝีมือไม่ได้เนี่ยดูแล้วเนี่ย เกียร์ก็เข้ายากมันรู้เป็นไรเนี่ย พับอีกหน่อยอยากไปอีกหน่อย ต้องค่อยๆเข้านะครับเดี๋ยวมันปิ้นนะครับมันปิ้น อันนี้น่าจะได้รอยแล้วแหละยาวฮะทีนี้ เอาแค่นี้ละ ครับ ป๋าฝากไว้ให้แอปก็ได้ เดี๋ยวขอไปหนึ่งดู แอปก็ได้เดี๋ยวแอปมาเก็บครับผม ครับขอบ
ร้อยแดดออกหน่อยนะ
ครับผม ป๋าเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไปก่อน ขอถ่ายรูป โอเคครับขอบคุณครับครับ เอา ไม่เกมนะครับทุกคน อ่ะ ถ่ายคลิปแล้วครับลงเสร็จเรียบร้อยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมานะครับขอบคุณมากๆครับผม คลิปหน้าจะไปไหนอย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะฮะคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับทุกคนครับ